สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้อีฟพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมโลกหลังกำแพงกันที่ทัณฑสถานหญิงชลบุรีค่ะ และเพื่อให้ร่วมสมัยกับการเปิด AEC เรื่องเล่าจากแดนหญิงในวันนี้จะแตกต่างจากตอนอื่นๆที่ผ่านมาค่ะ
គេចង់សួរយើងតែមួយម៉ាត់ក្រោយ ហ្នឹងគេសួរ
គេ ឧទាហរណ៍ណា
គេសមុទ្រគេថាដូចទាហោ ថា
និយាយ ឧទាហរណ៍។
ចុងក្រោយដែលថាគេមានការងារយើងធ្វើ។
ใช่แล้วค่ะผู้หญิงที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวในโลกหลังกำแพงในวันนี้ ไม่ใช่ผู้ต้องขังหญิงไทย แต่เป็นผู้ต้องขังหญิงต่างชาติค่ะ ที่เป็นเพื่อนบ้านของเราทั้งพม่า ลาว กัมพูชา และยิ่งนับวันที่ใกล้เปิดเขตเศรษฐกิจเสรีทางการค้า ก็ยิ่งทวีจำนวนมากยิ่งขึ้นในเรือนจำไทย การเป็นผู้ต้องขังต่างชาติในต่างแดน การต้องอยู่ห่างไกลบ้าน การต้องเข้ามาอยู่ในสังคมเรือนจำที่มีทั้งความแตกต่างในด้านภาษา วัฒนธรรมและประเพณี ก่อให้เกิดปัญหาใดบ้าง การต้องดูแลผู้ต้องขังบนพื้นฐานของหลักมนุษยธรรม และความเคารพในความหลากหลายนั้นทำให้รัฐไทยจะต้องมีรายจ่ายและสูญเสียในสิ่งใดบ้าง อีฟเชื่อว่าเรื่องราวของผู้ต้องขังหญิงต่างชาติที่คุณผู้ชมจะได้รับชมในวันนี้นั้น ไม่ได้มีเพียงแค่บทเรียนชีวิตจากห้องขัง แต่เสียงสะท้อนจากความทุกข์ยากของผู้คนเหล่านี้ จะทำให้เราเรียนรู้ที่จะเข้าใจ และเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ที่มีความด้อยโอกาสและยากลำบากกว่าเรา สาเหตุของการเข้ามา เพราะการดิ้นรนให้พ้นจากสภาพความยากจนนั้น บอกเล่าถึงสภาพเศรษฐกิจและสังคมของภูมิภาคเราอย่างไรบ้าง ไปติดตามเรื่องราวของผู้ต้องขังหญิงต่างชาติไปพร้อมๆกันค่ะ
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
บารมีจักรีเกิกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา
เกือบ4 ปีมาแล้วที่ทุกวันมะขิน นามสมมุติ หญิงสาวจากเมืองพะโคประเทศเมียนมาต้องมาร้องเพลงชาติไทยร่วมกับผู้หญิงอีกนับพันคนอยู่ในสถานที่คุมขังบนแผ่นดินที่ไม่ใช่บ้านเกิดเมืองนอนของเธอ 6 ปีก่อนหน้านี้มะขินและสามีเดินทางข้ามแดนหนีความยากจนมาเป็นแรงงานรับจ้างอยู่ในโรงงานผลิตเครื่องสำอางย่านอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีทำงานอย่างอดทนและอดออมเพื่อเก็บเงินส่งกลับไปเลี้ยงดูพ่อแม่และลูกชายวัยกำลังกินกำลังนอนที่คอยอยู่ข้างหลังอีก3 คน 2 ปีของการใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยขณะที่กำลังลืมตาอ้าปากได้เธอและสามีก็ถูกจับกุมด้วยข้อหาฆ่าคนตายร่วมกับพวกซึ่งเป็นชาวพม่าอีก5 คน คนตายที่มะขินปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงตั้งแต่วันที่ถูกจับกุมจนกระทั่งณขณะนี้ที่เวลาล่วงเลยมาเกือบ4 ปีเธอก็ยังยืนยันอย่างหนักแน่นว่าไม่เคยรู้เห็นกับการตายครั้งนั้นไม่เคยทราบว่าคนตายเป็นใครตายอย่างไรและเป็นอะไรตายเสียด้วยซ้ำ
เวลาเราพันมาเขาบอกว่ามาคดีฆ่า
คดีฆ่าแต่ว่าพี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่รู้จริงๆไม่รู้สักอย่างเลยไม่รู้จริงๆไม่ได้พูดอะไรเลยตำรวจจับมา
คือเขาบอกว่าเราโดนคดีฆ่าแต่เราไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ค่ะ ไม่รู้จริงๆใช่ไม่รู้อะไรเลย
อ๋อแล้วเราไม่ต่อสู้คดีเหรอคะ
สู้ค่ะ สู้ซานเราแลยกฟอ
ค่ะยกฟ้อง
ซาน ฉันต้องยกฟอพ่อกะอายการไม่ยาวอุทธค่ะ อุทธค่ะอุทธตามมา6
อุทธรณ์
ปี
ตัดมา6 ปี
ค่ะจริง
แล้วตอนนั้นเราไม่ได้ติดต่อกับ ญาติพี่น้องหรือครอบครัวที่พม่าเหรอคะให้เขามาช่วย
พ่อมา ช่วยไม่ได้เขาติดต่อใช่ไงติดต่อไม่ได้พ่อแม่อ่ะเขาติดคุกเนี่ยทำอะไรไม่ได้อ่ะติดต่อโทรศัพท์
คือติดต่อพ่อแม่ไม่ได้ติดต่อใครไม่ได้เลยที่พม่า
ใครไม่ได้ ค่ะ
แล้วไม่มีใครมาช่วยเราได้เลย
ไม่ได้ค่ะ
แล้วเรามีได้ติดต่อสถานทูตอะไรไม่ได้ติดต่อเลย
เขา ไม่รู้จักอะสถานทูตอะไรงะใช่ก็ไม่รู้จักอยู่ประเทศไทยมา ทางพาสปอร์ตทางมาพม่าเนี่ยทางมาเข้ามาเมืองไทยไม่มีอะไรเพไม่มีความเพ ไม่เคยความเพเนาะประเทศไทยเข้ามาเนี่ยใช่มีพาสปอร์ตถามมา ไม่ได้ติดต่อสถานทูตอยู่ที่ไหนอะไรไม่รู้อ่ะ เวลาตามมา6 ปีใช้ร้องไห้ไม่เก่งเข้าสังวันสี่วันเขาบอกว่า คลำใจให้เนาะเขาบอกว่า อย่าเข้มมากทำอะไรไม่ได้ดอกตามมาดอกเพียงอะไรก็เก่งเนาะเพลใช่เลยไม่คิดหรอกเนาะဝင်ခေอะไรไม่ได้တော့ทำอะไรไม่ได้จริงๆใช่ไหมตีคู่တော့ทำอะไรไม่ได้ใช่เลยไม่คิดหรอกทำไมสินใจทุกวันเลย
อืม
ลูกเป็นอะไรก็ไม่รู้พ่อเป็นอะไรก็ไม่รู้ลูกโตยังไง อยู่ยังไง จริงๆใช้คิดโยมาไปเนาะเวลา ใช้คิดว่าเวลาใช้กลับบ้านพ่อแม่เป็นอะไรไปเห็นหน้าไม่เห็นหน้าเนาะใช้ คิดถูกวันจริงๆไม่เขเลยเลย
อืม
คิดถูกสักวันทุกวันเอาใช้มีลูกสังคมเนาะ
มีลูก3คน
ค่ะลูกสังคม
ปัญหาของมะขินก็คือภาพสะท้อนถึงปัญหาหลักที่ผู้ต้องขังต่างชาติส่วนใหญ่พบเจอภาษาที่แตกต่างและความห่างไกลคืออุปสรรคสำคัญของการติดต่อสื่อสารกับญาติพี่น้อง จดหมายเข้าออกเรือนจำที่มีข้อกำหนดให้ใช้ได้เฉพาะภาษาอังกฤษและภาษาไทยทำให้โอกาสในการสื่อสารทางตรงออกสู่โลกภายนอกของผู้ต้องขังที่ใช้ภาษาอื่นๆแทบจะกลายเป็นศูนย์ โดยเฉพาะผู้ต้องขังหญิงต่างชาติที่เป็นกลุ่มใช้แรงงานเข้ามาแสวงโชคฐานะยากจนและโอกาสทางการศึกษามีน้อยเหมือนอย่างมะขิน การที่จะมีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือเจ้าหน้าที่สถานทูตเข้ามาช่วยเหลือวิ่งเต้นก็แทบจะไม่มีโอกาสเป็นไปได้ ซ้ำร้ายไปกว่านั้นผู้ต้องขังหลายคนยังไม่มีญาติพี่น้องที่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งบางคนจำไม่ได้แม้กระทั่งเลขที่บ้านที่ตัวเองเกิดและเติบโตขึ้นมา หนทางเดินและโอกาสของคนจนนั้นมักจะยากเข็ญและตีบตันกว่าเสมอ ที่ทัณฑสถานหญิงชลบุรีเจ้าหน้าที่ที่นี่ได้พยายามช่วยเหลือมะขินและผู้ต้องขังต่างชาติที่มีปัญหาเดียวกันติดต่อญาติผ่านช่องทางต่างๆรวมถึงหน่วยงานกาชาดสากล บางคนโชคดีได้รับจดหมายตอบกลับแต่สำหรับมะขิน4 ปีผ่านมาแล้วที่ทุกอย่างยังคงเงียบหายไร้คำตอบ ทุกที่สุดของมะขินจึงไม่ใช่ร่างกายที่ถูกขังเอาไว้แต่เป็นใจที่ถูกทรมานเพราะความห่วงกังวลถึงคนที่เธอรักซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร และจะทุกข์ใจจากการหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยของเธอมากสักแค่ไหน แสดงว่าตอนนี้คือพ่อแม่เราลูกอีก3คนไม่รู้ว่าเราไปไหน
ค่ะ ค่ะค่ะพ่อแม่คือว่าใช้หายไปไปไหนไม่รู้
คิดว่าเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเราถูก
ใช่ตี
ติด เข้ามาอยู่ในนี้
อยู่ที่นี่
เกือบ4 ปีแล้ว
ใช่เขาเข้ามาอยู่นี่ติดคุกไม่ติดคุกเขาไม่รู้ใช่ไหมวันนี้พ่อแม่เคลียร์ใช้ตายมา หายไปอ่ะเคเนาะเคพ่อแม่เคจริงๆพ่อแม่บอกว่าใช้ตายไปตายมาเป็นยังไงทำอะไรไป
อืม
จริงๆขี้อยู่รอยังไงงะไม่รู้อ่ะไม่รู้เราอยู่ที่นี่เออ
ก็ไม่รู้ว่าเราอยู่หรือเป็นหรือตายยังไง
ไม่รู้หรอก ใช้แรกขี้ทั่ว พ่อแม่คิดไปอ่ะให้สิ่งใจจริงๆอยากให้ลูกสบายเนาะใช้มีแต่พ่อแม่ใช้และใช้มาประเทศไทยสองคนเวลาทำงานได้ส่งให้ลูกกินพ่อแม่ พ่อให้กินใช่ไหม
อืม
ลูก3 ปี4 ปีတော့ลูกอยู่ยังไงพ่อแม่อยู่ยังไงใช้สิ่งใจมากจริงๆ
อ่าอืมอืม
ทุกวันใช้ดีซีဆိုရင်ดีซีเนาะใช้ลูกคู่ไว้พอတော့ทุกวันไม่เคลินทุกวัน ดีซีเราคู่ใช้จะได้กลับบ้านเรื่อยๆอยู่ยาเห็นลูกเนาะเรื่อยๆอยู่ยาเห็นพ่อแม่ไม่หาเป็นอะไรภาวนาทุกวันค่ะ
อืม ภาวนาสวดมนต์ทุกวันอยากให้ได้กลับบ้าน
กลับบ้านยาให้เวลากลับบ้านลูกสบายพ่อแม่ไม่ได้เป็นอะไรสบายเนาะยาเห็นพ่อแม่ให้อยู่ยาเห็นเรื่อยๆอยู่พ่อแม่ยาเห็นพ่อแม่ไม่ได้เป็นอะไรยาเห็นลูกไม่ได้เป็นอะไร
อยากเห็นทุกคนสบายดี
ใจค่ะ
เพื่อให้คืนวันในเรือนจำผ่านพ้นไปเร็วขึ้น เพื่อให้ชีวิตไม่ไร้ค่าจนเกินไป และเพื่อตอบแทนค่าข้าว ค่าน้ำ เสื้อผ้า และของกินของใช้ที่รัฐไทยดูแลเธอ ทุกวันที่ผ่านมา มะขินอาสาเข้าไปทำงานในแผนกสูตกรรม หรือโรงครัวของเรือนจำ ผู้ต้องขังที่มีมากถึงเกือบ 1,500 คน รับประทานอาหารวันละ3 มื้อ ทำให้เธอมีงานทำตลอดทั้งวัน ช่วยลดภาวะความเครียด จากการวนเวียนอยู่กับความคิดเดิมๆ และคำถามเก่าๆซ้ำๆว่า ทำไมฉันต้องมาอยู่ที่นี่ แล้วเข้ามาอยู่ที่นี่เขาดูแลเรายังไงบ้างอะคะ
อยู่ที่นี่อ่ะ อยู่ที่นี่เราไม่ได้ทำอะไรใช้อยู่ทำงาน
ทำงานงานอะไรคะ
อยู่โรง งาน โรงงานทำงานโรงงานสุตการทางเข้าทางผ้าอะไรเนาะ
ค่ะทำผ้า
ทางผ้าทางข้าวอะไรช่วย
หั่นผักอ๋อ
ทางค่ะ
หั่นผักทำกับข้าว
ค่ะ ค่ะ
อืม
ช่วยทุกอย่างก็อะไรมี เราเป็น เวลาแม่บ้านไม่สะอาดช่วยทางให้ความสะอาดทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเจ้าหน้าที่บอกว่าช่วยตัวนี้ใช้ช่วยเจ้าหน้าที่บอกว่าช่วยตัวนี้ใช้ช่วยช่วยทุกอย่างให้ไม่เข็ดขี้เกียจด้วย
อืม อืม อืมเป็นคนขยัน
เป็นขยะจริงๆใช้ไม่เข็ดขี้เกียจเขาเจ้าหน้าที่อยู่ที่นี่เจ้าหน้าที่ทุกคนรู้
อืม อืม แล้วเจ้าหน้าที่เขาช่วยดูแลอะไรเราบ้างคะ
ใช่แล้วไม่มีปัญหาอะไรเลยไม่มีไม่มาดูเลยတော့ဟိုเจของอะไรอ่ะให้ทุกคน
เราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วก็ดูแลเราปกติ
เนี่ยค่ะค่ะ ดูเลยเลยดูเลยเราก็ได้อ่ะ
อืม
ดูแลตัวเองได้เนาะอยู่นี่แหละ
อืม
เอาใช้ เมื่อก่อนเนี่ยไม่มียาไม่มีจานไม่มีอะไรใช้ละแจนนวด ละแจนนวดของละแจนนวดหายเนาะได้ในชั่วโมงได้30%ใช้ได้
นวด
ค่ะ
อืม
นอนเปลี่ยน
นวดเป็น
ค่ะอยู่ที่บ้านพ่อแม่นอนให้ทุกวัน
อืม อืมอย่างที่เข้ามาอยู่ที่เรือนจำเนี่ยค่ะเป็นชาวพม่าเนาะ
ค่ะ
ต้องใช้ชีวิตอยู่กับคนไทยมีปัญหาอะไรไหมคะ
ไม่มีปัญหาค่ะ มีพม่ามี4-5 คน เขามาไม่รู้เรียนอะไรเลยท่านยังมาก่อนเนาะท่านช่วยทุกอย่าง เขาไม่เข้าใจอะไรอ่ะใช้ช่วยทุกอย่างเขาเจ้าหน้าที่มาอะไรอ่ะมาฟอการใช้ช่วยทุกอย่าง
อืม
เขามาด้วยกันมาประเทศเดียวกันเขาไม่เข้าใจทุกอย่างอ่ะใช้ช่วยทุกอย่าง ยังไงก็ประเทศเดียวกันยังไงก็รักกัน
อืม
เจเขาไม่มีปัญหาอะไรเลยเวลามีปัญหาคนไทยพ่อไม่รู้เลยใช้บอกให้ อยู่ที่นี่เป็นยังไงอยู่ยังไงเนาะ อยู่เฉยๆอย่าวิ่งนี่ไม่ใช่คนไทย
อืมก็บอกเพื่อนๆที่เข้ามาด้วยกันเหมือนเราเป็นช่วยแปลช่วยสื่อสาร
ใช่ไหมค่ะใช่ ค่ะค่ะ ช่วยแปลค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
กับคนไทยที่อยู่ที่นี่
ใช่
20 ปีมานี้จำนวนผู้ต้องขังต่างชาติในทัณฑสถานหญิงชลบุรีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตามจำนวนแรงงานรับจ้างซึ่งส่วนใหญ่เป็นประเทศเพื่อนบ้านที่เข้ามาทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมในไซต์งานก่อสร้างรวมถึงแรงงานประมงที่นับวันก็ยิ่งทวีจำนวนมากยิ่งขึ้นตามการขยายของเมืองและการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจ ในจำนวนผู้ต้องขังหญิงต่างชาติ 49 คนตามสถิติในเดือนกันยายนปี 2558 ของทัณฑสถานหญิงแห่งนี้มีชาวเขมรหรือกัมพูชาถึง 30 คน ซึ่งส่วนใหญ่มักเข้ามาสู่เรือนจำด้วยคดีต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายเพื่อมาขายแรงงาน แต่สำหรับผู้ต้องขังหญิงชาวกัมพูชาที่ชื่อดวงและแมมนามสมมุติจากเมืองศรีโสพลและพระตะบองพวกเธอเข้ามาที่นี่ด้วยคดีค้ามนุษย์
เอาจริงเลยตอนแรกหนูมาทำงานอยู่ทำงานบ้านตรงเนี้ยสะอาดบ้านอะไรเงี้ย แล้วหนูก็ เขาส่งกลับหนูก็ลงไปประเทศแล้วก็ได้ผัวมีท้อง ลูกก็มันเยอะอยู่ประเทศไม่มีอะไรทำหรอก ดินก็ไม่มีนาก็ไม่มีทำอยู่ประเทศมันไม่มีการทำหรอก ก็เลยหาตังค์เลี้ยงลูกไม่ได้ก็อยากก็พาลูกมาเมืองไทยตามเขา มาก็พาลูกไปขอทานตัดสินใจพาลูกไปขอทานเลย ว่าตอนแรกหนูคิดว่า ถ้าหนูมาทำงานเมืองไทยหนูไม่มีบัตรไม่มีพาสปอร์ตเขาก็ไม่รับหนูไปทำงานหรอกแต่หนูตอนนั้นนะมีหนูมีท้องหนูกำลังยังเล็กๆอยู่ หนูก็ทำอะไรให้ลูกกินไม่ได้ก็ต้องพาลูกไปขอทานไป
อืม
ลูกจะได้พาลูกไปด้วยกันไง แล้วแฟนก็เขาคนไม่ดีเขาคนชอบกินแต่เหล้าอย่างเงี้ย แฟนเขาไม่ดีตัวไม่ดีหรอกเขาไม่เคยหาอะไรเลี้ยงเมียหรอกหนูเลี้ยงลูกเองหาตังเลี้ยงตัวเองเลี้ยงลูกตัวเอง อะไรทุกอย่างก็หนูหาได้ตัวเอง ถ้าหนูไม่ทำตัดใจทำแบบเนี้ยหนูก็ไม่มีอะไรเลี้ยงลูกหรอก หนูมีลูก4 คนค่ะ
4 คน
ค่ะแต่ถ้าเป็นคิดรวมตั้งลูกติดผัวมา8 คนแล้ว
8 คนแล้ว
ค่ะ
อ๋อแล้ว
หนูเลี้ยงหนูหาเลี้ยงเองคนเดียว
อืม อืม
แล้วตอนนี้
เลี้ยงลูกคนเดียว
ใช่ทำอะไรก็แล้วแต่ให้จะได้ตังค์มาให้ลูกกินพอ ให้ลูก กินอิ่มโตเร็วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนั้นหนูทำงานที่ต่างชาติผัวก็ทำงานก่อสร้างและหนูก็ไม่เคยมีอะไรทำอยู่ที่บ้าน
อยู่ที่กัมพูชาไม่มีงานทำ
จ้าหนูมีลูก5 คน พี่เคยอยู่เมืองไทยกับเขาพิการนะ พี่เคย
พี่เขยเป็นพิการ
จะพี่ผัวเขาพิการตาทั้งสองข้าง ขาข้างเดียวเขามาขอทานอยู่เมืองไทย ก็หนูขอเขามาด้วยก็หนูพี่ให้หนูไปขอด้วยหนูไม่มีตังค์ไม่มี ลาแบบคิดว่าหาทางออกไปไหนก็ไม่ได้เห็นเขาแต่มาก่อนหนูเห็นหนูไปทำงานเห็นเขาขอได้
ค่ะ
ก็หนูอยากมาขอตัดสินใจ พาลูกมานั่งขอทาน
แล้วพอถูกจับได้เราก็เข้ามาอยู่ในนี้ลูก รู้ไหมคะ
ลูกก็โดนจับมากับหนู3 คน
อายุเท่าไหร่มั่งอะคะ
อายุ12 ขวบกับ10 ขวบ มีคนตัวเล็กประมาณขวบกว่าแต่ตำรวจปล่อยไปอยู่กับพ่อแล้ว ไอ้สองคน สงเคราะห์พาไป
อีกสองคนอยู่ที่ไหนอะคะ
สงเคราะห์พาไปที่สงเคราะห์จ้ะ
สถานสงเคราะห์
แต่ตอนนี้เขาบอกส่งกลับประเทศแต่ถึงไม่ถึงก็ยังไม่รู้
อันนี้ไม่ได้เจอหน้าลูกมานานแค่ไหนแล้วอะคะ
ตั้งไปติดมาเลย ตั้งมีวันติดมา
ก็ประมาณกี่ปีแล้วนะคะ
ปี10 เดือนนะ
ปี10 เดือน
จ้ะ
นิยายชีวิตคนจน พล็อตอาจจะซ้ำ เรื่องอาจฟังดูน้ำเน่า แต่มันคือความจริงที่ปรากฏอยู่ตลอดมาในสังคม มีตัวละครแบบดวงและแมมมากมายที่มีชีวิตโลดแล่นอยู่ข้างนอก ตามพื้นที่ชายแดน ข้างถนน ในตลาดที่มีคนพลุกพล่าน ตามตรอกซอกซอยของตึกสูง ท่ามกลางสังคมอารยะ ตราบเท่าที่สังคมยังมีความเหลื่อมล้ำต่ำสูง ผู้คนยังอดอยากหิวโหย ช่องว่างระหว่างคนรวยและคนจนยังคงมีอยู่ และยังหาทางแก้ปัญหาที่ต้นเหตุไม่ได้ เรือนจำก็จะยังคงมีคนอย่างดวงและแหม่ม เดินเข้าออกอย่างไม่ขาดสาย เหมือนดังที่เป็นอยู่และเป็นไป